พบกับผมครับเต้จาก T-Evergreen Resort ครับ วันนี้เราจะมา unbox เต็นท์ตัวใหม่ของเราครับ Grand Eden Plus ขนาด สี่ เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างในนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เปิดซิปมาปึ๊บนะครับ ประกอบไปด้วย flysheet แล้วก็มีเสาโครงเต็นท์นะครับ แล้วก็มีเชือกรั้งเต็นท์นะครับเรามีให้นะครับ แล้วก็มีสมอบกนะครับไว้ยึดเต็นท์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับมีตัว body นะครับหรือตัวผ้านะครับโพลีเอสเตอร์ออกฟอร์ดนะครับเก้าร้อยดี และภายในตัวเต็นท์นะครับก็จะมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวผ้าเต็นท์นะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์ออกฟอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นเชือกรั้งเต็นท์นะครับ รวมไปถึงสมอบกนะครับ เรามีให้ทุกจุดนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวเสานะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ ก็คืออ่าเป็นเสาโครงเต็นท์ภายในนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเสากลางแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นผ้า flysheet ที่ใช้คลุมตัวเต็นท์กระโจมอีกชั้นหนึ่งช่วยป้องกันน้ำฝนหรือว่าสิ่งสกปรกนะครับ ไม่ให้ตกโดนตัวเต็นท์นะครับ body เต็นท์นะครับ อ่าพอแกะออกมาก็กางออกก่อนนะครับกางออกให้ได้รูปทรงนะครับกางดูมุมดูประตูนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้ประตูอยู่ฝั่งไหนนะครับอันนี้ประตูก็จะอยู่ฝั่งที่ผมถ่ายนะครับ ใช่ครับ อันนี้ทีมช่างก็กำลังกาง ตัวเต็นท์ก่อนว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็จะเริ่มปักสมอตัวเล็กนะครับ ยึดตามมุมเต็นท์ให้รอบเลยนะครับ ใช้ค้อนตอก นี่ใช้สมอตัวเล็กนะครับ ตอกลงไปเลยนะครับ รอบๆเต็นท์เลยนะครับ รอบๆตัวเต็นท์เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเริ่มเอ่อเอาเสานะครับ นี่เข้าไปไว้ในตัวเต็นท์นะครับ นี่ ตัวเต็นท์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นตัวตัวผ้าเลยนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็นตัวมุ้งนะครับ บริเวณที่เป็นหน้าประตูนะนะครับนี่ตอนนี้ช่างก็กำลังเอาเสานะครับโครงโครงโครงเสานะครับ เข้าไปในตัวเต็นท์เพื่อขึ้นโครงเต็นท์นะครับ ให้ได้รูปทรง เสาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีเสากลาง ครับตอนนี้ทีมช่างครับก็กำลังเอาตัวเสานะครับ เข้าไปในตัวเต็นท์เพื่อขึ้นโครงเต็นท์เพื่อให้ได้รูปทรงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจัดในขั้นตอนถัดไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ ใส่เสาเต็นท์ตามมุมนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้ใส่เสาตามร่องเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสี่มุมนะครับ แล้วก็ใช้ตีนตุ๊กแกนะรัดตัวเสานะครับ เพื่อให้ขึ้นโครงได้นะครับ โอเค วิธีต่อมาก็มันจะมีโครง ข้างหน้านะครับ ตรงบริเวณประตูนะครับ ก็ให้ใส่ จะมีร่องใส่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าประตูนะครับ อาจจะเป็นเสาทรง เอ นะครับ ก็ให้ใส่ตามร่องได้เลยนะครับ บริเวณหน้าประตู นี่ เมื่อใส่เสาข้างในหมดทุกท่อนแล้วนะครับตามมุมต่างๆนะครับแล้วก็ขึ้นโครงเต็นท์ได้ประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเริ่มดึงเชือกรั้งเต็นท์นะครับเพื่อให้เต็นท์ตึง อันนี้จะเริ่มตอกสมอตัวใหญ่นะครับที่ให้มากับตัวเต็นท์นะนะครับตอกเพื่อว่าเราจะดึงเชือกรั้งเต็นท์นะครับตัวนี้นะก็ตอกรอบเต็นท์เลยนะครับ เพื่อจะดึงให้เต็นท์มีความตึงนะครับให้ได้รูปทรงโอเคขั้นตอนถัดไปก็จะเริ่มมัดเชือกตัวเต็นท์นะครับนี่มัดเพื่อจะดึงเข้ากับสมอบกที่เราตอกไว้เมื่อสักครู่นะครับเพื่อให้เต็นท์มีรูปทรงที่สวยงามและมีความตึงนะครับนี่เพื่อให้น้ำนะครับเวลามีฝนตกลงมานะครับไหลออกด้านข้างให้ได้มีความลาดเอียงนะไม่ให้น้ำขังข้างในตัวเต็นท์แล้วก็ไหลย้อนเข้าไปในตัวเต็นท์นะครับตรงนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับต้อง มัดให้มีความตึงนะครับ โอเค ครับผมก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการมัดเชือกเข้ากับสมบกนะครับก็มัดให้รอบตัวเต็นท์เลยนะครับ นี่ก็จะมีตัวที่เป็นตัวเชือกนะตรงนี้ก็สามารถสอดเชือกไปแล้วก็มัดกับตัวเต็นท์มัดให้รอบเลยนะครับให้มีความแน่นพอสมควร อ่าตัวนี้ก็จะตอกเสริมนะครับตัวนี้ตอกเข้ากับตัว body เต็นท์นะครับกันน้ำเข้าตัวตะเข็บข้างล่างนะครับนี่ ก็จะมีรอบเต็นท์เลยนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับนี่น้ำน้ำก็จะไหลออกมาตามนี้เลยนะครับ ทางทีมช่างนะครับก็ได้ดึงเชือกครบทุกจุดแล้วนะครับก็จะเห็น ว่าตัวเต็นท์นะครับมีความตึงเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเริ่มคลุม flysheet นะครับ ที่ใช้คลุมตัวเต็นท์นะอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเริ่มคลุมตัว flysheet นะครับที่อยู่บริเวณด้านบนนะเพื่อใช้คลุมตัวเต็นท์นะครับนี่ทางทีมช่างก็เริ่มจะคลุมตัว flysheet นะครับ flysheet เราก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับช่วยป้องกันตัวผ้าข้างในนะครับอีกหนึ่งชั้นนะป้องกันเวลาเรากางอยู่ใต้ต้นไม้อย่างนี้นะครับไม่ให้พวก น้ำยางอะไรลงมาโดนตัวเต็นท์นะครับโดยตรงก็จะมีตัว flysheet ที่ช่วยคลุมป้องกันอีกหนึ่งชั้น ครับผมขั้นตอนการผูกเชือก flysheet นะครับเราใช้สมอบกตัวเดียวกันเลยนะครับที่เราตอกเข้ากับตัวเต็นท์ ขั้นต้นนะครับก็สามารถใช้ตัวเดียวกันได้เลยนะครับนี่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผม